สิบ เคล็ดลับวิธีกำจัดปัญหากลิ่นปากที่ได้ผลจริง ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สิบ วิธีนี้สามารถช่วยกำจัดปัญหากลิ่นปากกวนใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ครับ พยายามแปรงฟันหลังรับประทานอาหารทุกครั้ง สอง ใช้น้ำยาบ้วนปากเป็นประจำ สาม คุณควรใช้ไหมขัดฟันอย่างน้อยวันละครั้ง สี่ เคี้ยวหมากฝรั่งที่ไม่มีน้ำตาลขัดฟัน ห้า ควรเปลี่ยนแปรงสีฟันทุกสามเดือน หก ไม่ควรรับประทานอาหารที่มีกลิ่นแรง เจ็ด คุณควรงดการดื่มชากาแฟ แปด คุณควรเลิกดูดบุหรี่ เก้า ควรไปขูดหินปูนเป็นประจำอย่างน้อย หก เดือนครั้งก็ยังดี สิบ คุณควรพบทันตแพทย์เป็นประจำครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ